ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องสำคัญเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ลุยปิดลายโยง พนันออนไลน์ เตือนประชาชนอย่ายุ่งเกี่ยว มีโทษทั้งจำและปรับ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ ดี อี เดินหน้าปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ต่อเนื่อง โดยพบบัญชีไลน์ทางการ ไลน์ โอ เอ ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบหก บัญชี ซึ่งถูกใช้เป็นช่องทางในการเล่นการพนันออนไลน์ ติดต่อสื่อสารระหว่างผู้จัดให้เล่นกับผู้เล่น ดี อี จึงประสานบริษัทไลน์ไทยแลนด์ดำเนินการปิดบัญชี ไลน์ โอ เอ ดังกล่าว พร้อมตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียน เพื่อติดตามจับกุม ดี อี ยกระดับความเข้มข้นในการปราบปราม ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารไทย และหน่วยงานพันธมิตร เพื่อตัดช่องทางการสื่อสารและการทำธุรกรรมทางการเงิน ปิดกั้น ตรวจสอบเส้นทางการเงิน อายัดบัญชีม้า จับกุม และยึดทรัพย์สินผู้เกี่ยวข้อง ดังนั้นจึงขอเตือนประชาชน อย่ายุ่งเกี่ยวกับการพนันออนไลน์ เพราะนอกจากสูญเสียทรัพย์สิน ยังอาจเสียข้อมูลส่วนบุคคลให้กับแก๊งมิจฉาชีพ โดยผู้เล่นและผู้ประกาศชักชวนให้ผู้อื่นเล่นพนันออนไลน์ มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ